สวัสดีค่ะ มาพบกับ Aksorn Learn และคุณครูนาเดีย กับวิชาภาษาไทยชั้นป .2 อีกแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ หยิบหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .2 ของอักษรมาด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเรียบเรียงประโยคให้เป็นเรื่องราวกันค่ะ เราฝึกแต่งประโยคกันจนเก่งแล้วนะคะ เราต้องมาเรียบเรียงประโยคให้เป็นเรื่องราวกันสักหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องการเรียบเรียงประโยคให้เป็นเรื่องราวนะคะ เรามารู้จัก ความหมายของการเรียบเรียงประโยคกันก่อนค่ะ การเรียบเรียงประโยคคือ การนำประโยคมาเขียนเรียงลำดับให้ได้ใจความต่อเนื่องเป็นเรื่องราว หรืออาจเรียงประโยคให้ตรงกับภาพที่กำหนดให้ก็ได้ค่ะนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องการเรียบเรียงประโยคนี้นะคะ คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนเล่นกันค่ะ คุณครูมีนะคะ ภาพอยู่ในนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นปริศนาไม่รู้ภาพอะไรนะคะ มีส่วนที่บดบังอยู่ทั้งหมด 9 ช่องด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดทีละส่วนนะคะ แล้วลองมาเดาดูว่าภาพที่คุณครูเตรียมมาให้นักเรียนดูเนี่ยนะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรค่ะ เราเลือกแผ่นไหนกันก่อนดีคะนักเรียน ดูแล้วคุณครูขอเลือกเบอร์ 2 ก่อนนะคะ ขออนุญาตเปิดเบอร์ 2 ค่ะนักเรียน อุ๊ย ไม่รู้เปิดถูกหรือเปิดผิดนะคะ แต่เห็นน่าจะเป็นเดาเอานะคะ ว่าเป็นใบไม้ มีท้องฟ้า แล้วก็มีอะไรไม่รู้แหลมๆสีขาวๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็น หูหรือเป็นปีกหรือเป็นอะไรนะคะ หรืออาจจะเป็นผ้าอะไรสักอย่างสีขาวๆนะคะ เรามาเปิดช่องดูกันต่อไปดีกว่า ขอเอาช่องข้างๆเลข2ก็แล้วกันนะคะ เด็กๆ เอาเบอร์อะไรดีคะ เบอร์1เนาะ โอ้เบอร์1ยังไม่เห็นเลยนะคะว่ามันเป็นรูปอะไรนะคะ มีต้นไม้นะใช่แน่นอนล่ะ และข้างบนก็น่าจะเป็นท้องฟ้านะคะ แต่ที่โผล่ออกมา มีโผล่มาเพิ่มอีกค่ะนักเรียน เป็น อันนี้ แล้วก็มีอันนี้ด้วย เอ๊ะ ไม่รู้อะไรนะคะ เราลองเปิดอันไหนกันต่อดีคะนักเรียน ข้างบนยังไม่เจอเลยคุณครูขอเอาล่างๆหน่อยละกัน เด็กๆเลือกขอล่างๆเลยค่ะ เอาเบอร์อะไรดีคะ เบอร์ 9 ได้ เปิดเลยนะ อุ้ยหนักกว่าเดิมอีกค่ะนักเรียน มีข้างบนเป็นใบไม้ที่เป็นต้นไม้ข้างล่างเนี่ยเป็นใบไม้ที่เป็นต้นหญ้า แล้วก็มีอะไรไม่รู้แหลมๆ คุณครูเดาว่ามันน่าจะเป็นปุยอะไรสักอย่างนึงนะสีขาวๆนะคะ เอาเลขอะไรต่อไปดีคะนักเรียน เลข โอ้โหเสียงนี้ดังกว่าใครๆเลยเอาเลข3นะคะมาดูเลข3จะเป็น โอ้โห ด้านบนเปิดครบหมดแล้วเป็นท้องฟ้าล้วนไม่เห็นอะไรเลยจะให้ทายว่ารูปอะไรก็ เด็กๆก็ทายยากอยู่นะแต่แหลมๆ2อันนี้มันเหมือนกับ หูหรืออะไรสักอย่างนึงนะแมวหรือเปล่า เราลองดูอีกสักใบนึงค่ะเอาเลขอะไรดีคะ เลข อ้าวได้4ค่ะมาดูซิเลข4นะคะ เลข4โอ้ยมีอะไรโผล่มาเนี่ยมีเหมือนตานะคะกลมๆนะคะ แล้วก็มีเหมือนเขียวๆอยู่ข้างหลังตรงนี้โอ้โห คล้ายๆเต่าอยู่นะนักเรียน ดูซิว่ามันจะเป็นเต่าจริงไหมเดี๋ยวเปิดอันข้างล่างมันแล้วกันนะคะ เบอร์7ค่ะเอ้ยจริงด้วยค่ะนักเรียนอันนี้เนี่ยเป็นเต่านะคะ และหูอันนี้2อันที่โผล่มามีหางแพรมๆออกมา ครูว่ามันน่าจะเป็นนักเรียนคิดเหมือนครูไหม คิดเหมือนกันไหมคะว่ามันน่าจะเป็น กระต่ายแน่ๆเลยเพราะว่ากระต่ายมันชอบมากับเต่าหรืออาจจะเป็นแมวก็ไม่รู้นะงั้นเปิดเพิ่มแล้วกันนะคะว่าเป็นภาพอะไรนะคะคุณครูขอเปิดหมายเลข5แล้วกัน ใช่เลยเห็นหน้าแบบนี้แล้วนะคะก็รู้เลยว่าต้องเป็นกระต่ายกับเต่าแน่เลยนะคะดูภาพต่อไปซิใช่หรือเปล่าเปิดเลข6เห็นฟันรู้เลยค่ะกระต่ายแน่นอนนะคะเป็นฟันออกมา2ซีกนะคะแล้วก็ สุดท้ายนี่ชัดเจนเลยนะคะเป็นภาพของกระต่ายกับเต่าค่ะนะคะกระต่ายนี่หน้าตามั่นใจมากเลยนะคะดูหน้าตาแบบเก่งนะคะฉลาดเลยเต่านี่ดูท่าทางซื่อๆเสื่องๆเหมือนจะง่วงๆด้วยนะคะไม่รู้ยังไงตามธรรมชาติแล้วนะคะนักเรียนเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวได้อย่างเชื่องช้านะคะส่วนกระต่ายเนี่ยก็จะต้องเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าเต่าแน่นอนค่ะอย่างนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่านะคะที่คุณครูจะเล่าให้นักเรียนฟังนี้นะคะเป็นเรื่องที่คุณครูฟังมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็อยากจะเล่าต่อให้นักเรียนฟังด้วยนะคะเป็นเรื่องของกระต่ายอยู่ตัวหนึ่งค่ะเขาก็ไปเจอกับเต่านะคะระหว่างทางเนี่ยเขาก็คิดแล้วว่าเขาจะต้องเก่งกว่าเต่าแน่นอนเลยในการวิ่งเขาก็เลยหันไปถามเต่าว่ามาแข่งวิ่งกันไหมล่ะเต่าบอกก็ได้นะโอ้โหพูดช้าแล้วก็เดินช้าด้วยนะคะมาแข่งวิ่งกันไหมกระต่ายถามเต่าบอกว่าได้สิ ว่าแล้วนะคะทั้งสองก็วิ่งแข่งกันนะคะปรากฏว่ากระต่ายเนี่ยวิ่งทิ้งนำไปจนไม่เห็นฝุ่นเลยนะคะ มองไปข้างหลังมองไปข้างหลังแล้วมองไปข้างหลังอีกไม่เห็นเต่าเดินตามมาสักทีไม่มีทางหรอกมั้งอีกนานนะกว่าจะมาถึงเดินช้าซะขนาดนั้นนะเรานอนหลับรอดีกว่าเจ้ากระต่ายเนี่ยก็เลยนอนหลับนะคะรอเต่า ปรากฏว่านอนมันสบายเกินไปอะค่ะนักเรียนเขาก็ง่วงจนเผลอหลับยาวไปเลยค่ะแต่เต่าเนี่ยไม่ย่อท้อนะคะค่อยๆเดินกระดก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 ไปเห็นกระต่ายหลับอยู่ก็เดินผ่านกระต่ายไปจนสุดท้ายไปถึงเส้นชัยเลยค่ะเรื่องนี้นะคะเต่าแพ้กระต่ายกระต่ายแพ้เต่านะคะทั้งๆที่เราคิดว่าเต่าเนี่ยจะต้องแพ้อย่างแน่นอนนะคะตอนที่คุณครูเด็กๆมันมีเป็นเพลงด้วยนะนักเรียน แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้เป็นนิทานเพลงค่ะเดี๋ยวคุณครูจะร้องให้นักเรียนฟังจากเนื้อเรื่องนะคะ เขาบอกว่าเต่าตัวลายเดินย้ายโครงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกคำคันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับปลิง มันจึงเปยแก้มเย้ยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเต่านั้นชักช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทะนงในตัวเกินไปจึงล้มเอนกายพิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไว้ชัยชรกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทะนงลงจนลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกพุนพันดันด้นพึกไพรแต่ช้าไปแล้วสินะคะเจ้าเต่าชนะไปเรียบร้อยแล้วค่ะจากเรื่องราวนี้นะคะคุณครูก็ได้มาเขียนเป็นประโยคไว้ให้นักเรียน5ประโยคด้วยกันค่ะ ประโยคแรกนะคะคุณครูเขียนเลยว่ากระต่ายกับเต่าจึงเริ่มต้นวิ่งแข่งกัน ประโยคที่2ระหว่างทางกระต่ายเผลอนอนหลับไป ประโยคที่3เต่าจึงวิ่งแข่งชนะกระต่าย ประโยคที่4เช้าวันหนึ่งกระต่ายพบเต่า และประโยคที่5กระต่ายได้ท้าเต่าวิ่งแข่งนะคะมีทั้งหมด5ประโยคนี้ค่ะจากนักเรียนฟังเรื่องราวแล้วนะคะที่เริ่มจากเต่ากับกระต่ายเจอกันกระต่ายไปท้าเต่าแข่งเริ่มวิ่งแข่งวิ่งไปกระต่ายแอบหลบไปนอนแล้วเต่าก็ยังเพียรพยายามเดินต่อเนื่องไปนะคะอันนี้เนี่ย สุดท้าย กระต่ายแพ้เต่าชนะเพราะเต่าถึงเส้นชัยก่อนนะคะ เมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ลองเรียบเรียงประโยคดูค่ะนะคะว่าให้เป็นประโยคที่ถูกต้องได้อย่างไรนะ อันที่หนึ่งเลยน่าจะเป็นพูดถึงตอนที่เขาพบกันค่ะและคุณครูก็ใส่ช่วงเวลาเพิ่มเข้าไปนะคะเป็น เช้าวันหนึ่ง กระต่ายพบกับเต่าค่ะ หลังจากนั้นกระต่ายทำยังไงคะ ท้าเต่าวิ่งแข่งใช่แล้วอันที่สองค่ะกระต่ายได้ท้าเต่าวิ่งแข่งอันที่3เต่าชนะกระต่ายเลยได้ไหมไม่ได้มันเกิดเรื่องราวก่อนขึ้นหน้านั้นค่ะขึ้นก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือ กระต่ายกับเต่าเริ่มวิ่งแข่งกันนี่ ระหว่างทางค่ะกระต่ายเนี่ยเผลอนอนหลับไป เต่าจึงวิ่งชนะกระต่าย อันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ จากประโยคอันนี้นักเรียนอาจจะคิดแค่ว่าเต่ากับกระต่ายวิ่งแข่งกัน แต่ใส่คำอื่นเพิ่มขึ้นให้มันดูสละสลวยขึ้นก็ได้ กระต่ายเผลอนอนหลับก็เลยใส่เพิ่มเติมเข้าไปบอกขยายความว่าระหว่างทางกระต่ายเผลอนอนหลับก็ได้นะคะ เต่าวิ่งชนะกระต่ายก็ใส่ ประโยคเพิ่มเติมไปให้ชัดเจนยิ่งขึ้นได้ กระต่ายพบเต่าใส่ช่วงเวลาเข้าไปก็ได้เป็นช่วงเวลาเช้านะคะ กระต่ายท้าเต่าวิ่งแข่ง เมื่อเรานำประโยคแต่ละประโยคที่เราแต่งไว้แล้วเนี่ยนะคะ มาเรียงกันก็จะได้เป็นเรื่องราวสั้นๆค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูเอาประโยคทั้งหมดมาเรียบเรียงกันใหม่ให้นักเรียนเห็นดังนี้นะคะ เช้าวันหนึ่ง กระต่ายพบเต่า กระต่ายได้ท้าเต่าวิ่งแข่ง กระต่ายกับเต่าจึงเริ่มต้นวิ่งแข่งกัน ระหว่างทางกระต่ายเผลอนอนหลับไป เต่าจึงวิ่งแข่งชนะกระต่ายนะคะ เมื่อเราค่อยๆนะคะ ฝึกทีละนิดทีละหน่อยนะคะ นักเรียนเอาคำประธานมาผสมกับภาคแสดง จนกลายเป็นประโยค ใส่ส่วนขยายเข้าไปที่ไหนเมื่อไหร่ ได้เป็นประโยคที่ยาวขึ้น เอาประโยคมาต่อกันให้เป็นเรื่องราวเรียงตามลำดับขั้นตอน ตามลำดับเวลาตามลำดับการเกิด เราก็ได้เป็นเรื่องราวสั้นๆ แบบตัวอย่างที่คุณครูยกให้ดูนี้นะคะ นิทานเรื่องนี้ของกระต่ายกับเต่านั้นนะคะ เป็นนิทานอีสปนะคะ ที่มีข้อคิดที่สอนใจเราว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ภาพจริงๆของมันก็คือเจ้ากระต่ายเจอเต่านะคะ แล้วก็ยังเผลอไปแอบนอนหลับทำให้เต่าชนะในที่สุดค่ะ แม้ในวันนี้นะคะ เด็กๆเนี่ยอาจจะยังเรียนไม่เก่ง ยังท่องจำศัพท์ไม่ได้ ท่องสูตรคูณไม่ได้ เรื่องไหนที่เรายังไม่ถนัดเราก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ค่อยๆเรียน ค่อยๆศึกษา ค่อยๆฝึกไปจากคลิปวิดีโอของคุณครูได้ค่ะ พบกันใหม่นะคะ ในคาบหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education